สวัสดีนักเรียนชั้นป.5 ทุกคนนะคะ ครั้งนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องการเขียนรูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก เรามาดูการเขียนรูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากก่อนนะคะ การเขียนส่วนของเส้นตรงให้มีความยาว1หน่วยบนกระดาษจุดไอโซเมตริกเขียนได้3ทิศทางตามแนวจุดนะคะดู การเชื่อมระหว่างจุด1จุดไปหาอีก1จุดก็คือ1หน่วยนะคะ สามารถเขียนได้3วิธีเนาะเรามาดูตัวอย่าง ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากกว้าง3หน่วย ยาว4หน่วย สูง2หน่วยอันแรกเขาบอกว่ากว้าง3หน่วย แล้วก็ขีดเส้นตรง โดยการใช้ไม้บรรทัดขีดนะคะ ถ้าเราใช้มือเส้นมันจะไม่ตรง เราต้องใช้ไม้บรรทัดจึงจะได้สวยงามเนาะ เวลาขีดนะคะ เราเริ่มต้นจุดไหนก็ขีดช่องที่1นี่ก็คือ1หน่วย ช่องที่2 2หน่วย ที่3 3หน่วยแบบนี้นะคะเรามาดูการทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากกว้าง3หน่วย แล้วก็ขีดเส้น2 3ช่องนะคะ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ช่องที่1ที่2แล้วก็ที่3นะคะต่อไปยาว4หน่วย ยาว4หน่วย แล้วก็ขีดไป4หน่วย โดยเชื่อมจากจุดสุดท้ายนะคะก็จะเป็น4หน่วย สูง2หน่วย สูงก็เป็นแนวตั้งขึ้นไป2หน่วย จากนั้นเราได้แล้วใช่ไหม เราก็ขีดความสูงจากจุดปลายของทรงสี่เหลี่ยมนะคะ จากนั้นก็ขีดเส้นเชื่อมจุดทุกจุด ต่อไปเราก็ขีดความยาว ความกว้าง แล้วก็ใส่ความสูงไปอีก2หน่วย ก็ใส่ความยาว แล้วก็ความกว้างนะคะ ตามปกติเนาะ ต่อไปก็ใส่หน่วยว่ากว้าง3หน่วย ยาว4หน่วย แล้วก็สูง2หน่วย ตัวอย่างที่2 ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากกว้าง1หน่วย ยาว4หน่วย สูง3หน่วย กว้าง1หน่วย แล้วก็เชื่อมจุด2จุดเข้าหากัน ก็เป็น1หน่วย ก็คือช่องว่าง1ช่อง ต่อไปยาว4หน่วยยาว4หน่วย ก็ทำเป็นเชื่อมจุดปลายของ1หน่วยไปอีก4ช่องนะคะ สูงก็ลากขึ้นไปเป็นความสูง3หน่วย จากนั้นเราก็เชื่อมเป็นความสูงของมุมแล้วก็จุดปลาย แล้วก็ใส่ความ ยาว ความกว้างนะคะ แล้วก็ความกว้างเชื่อมจุดให้เข้าหากัน จากนั้นก็ความสูงให้ได้เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมที่มีด้านทุกด้านนะคะ เพราะว่ามันเป็นทรงสามมิติ ก็ใส่กว้าง 1 หน่วย ยาว 4 หน่วย แล้วก็สูง 3 หน่วย นักเรียนลองศึกษาแล้วก็ทำดูนะคะ ให้ทำใบงานการเขียนรูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ